เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะดีใช่ไหมคะค่ะขอบคุณที่ท่านรู้สึกดีนะคะพรุ่งนี้แต่เช้านะคะ จะเป็นปรมาจารย์ด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะท่านรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณทุกท่านรู้จักไหมคะ วิทยากรท่านนี้กว่าเราจะเชิญตัวมาได้เราใช้เวลาจริงๆวิทยากรทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะเราแทบจะเรียกได้ว่าใช้เวลาในการติดต่อแล้วก็ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงนะคะท่านอาจารย์ยืนเนี่ยก็จะมาพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วก็บรรยายจนถึง ค่ะ เรียนท่านคณบดีคณะวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ผู้ช่วยงานคณบดีและผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะคะ ก็ในนามของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ โรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทแอนด์สปานะคะก็จะเป็นการอบรมหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับผู้บริหารสถานศึกษานะคะก่อนอื่นคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยจะต้องกล่าวถึงความเป็นไปเป็นมาว่าได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้จัดโครงการพัฒนาครูผู้สอนผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรทาง SLMS รวมทั้งการฝึกปฏิบัติการทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะโดยเราจัดอบรมเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเราจัดเมื่อวานนี้ที่โรงแรมสตาร์จังหวัดระยองนะคะก็จะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่อยู่ในเขตระยองจันทร์ตราดชลบุรีนะคะส่วน2วันนี้ที่ซันทราก็จะเป็นผู้บริหารจากปราจีนสระแก้ว ฉะเชิงเทราแล้วก็สพม 7นะคะ หลักสูตรที่3จะเป็นหลักสูตรสำหรับผู้อำนวยการเขตพื้นที่นะคะรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่และศึกษานิเทศนะคะหลักสูตรนี้ทางม.บุรพาก็จะจัดอบรมให้ทางผอ.เขตรองผอ.เขตและศึกษานิเทศได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับผู้บริหารการวาง
ฝ่ายบริการวิชาการและกิจการพิเศษ ท่านผู้ช่วยงานคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ ท่านวิทยากร ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนาครูและผู้บริหารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในครั้งนี้ ซึ่งคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาได้ขึ้น ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในสภาวะการปัจจุบัน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นสื่อ โดยที่ครอบคลุมวิธีการเรียนรู้หลายรูปแบบ อาทิเช่น การเรียนรู้บนคอมพิวเตอร์ หรือที่เราคุ้นเคยกันในนาม Computer Based Learning การเรียนรู้บนเว็บหรือ Web Based Learning และห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Classroom การศึกษาผ่านสื่อเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ จึงเป็นสื่อที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากจุดเด่นของการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญ คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล และองค์ความรู้ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนกับครูอาจารย์เหล่านั้นได้ตลอดเวลา อีกทั้งสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งในและนอกห้องเรียนได้ ยิ่งไปกว่านั้น ระบบการเรียนรู้คอมพิวเตอร์ที่ดีจะสามารถช่วยให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะไปได้อย่างรวดเร็วกว่าการเรียนในห้องเพียงอย่างเดียว สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีแนวคิดในการส่งเสริม ครูและข้าราชการในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีทักษะในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนการสอน จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาในภูมิภาคตะวันออกในครั้งนี้ ผมในฐานะคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับแนวคิดของโครงการนี้ ที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา เกิดการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการพัฒนาชั้นเรียน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาครูผู้สอนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โดยยึดหลักการพัฒนาครู โดยไม่ให้ครูทิ้งชั้นเรียน ซึ่งหลักการดังกล่าว จะเป็นประโยชน์ต่อครูผู้สอนในการก้าวทันสู่การเปลี่ยนแปลง และเกิดการพัฒนาวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนต่อไป ในนามของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ขอขอบคุณท่านวิทยากร ทั้งที่เป็นบุคลากรของคณะศึกษาศาสตร์ และสถาบันการศึกษาเครือข่าย ที่กรุณาให้เกียรติและสละเวลามาให้ความรู้ และแบ่งปันประสบการณ์ทางวิชาการ และขอชื่นชมคณะกรรมการทุกท่าน ที่ร่วมจัดโครงการนี้ขึ้น และทุ่มเทในการทำงานอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการพัฒนาครู และผู้บริหารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และขออำนวยพรให้การจัดโครงการในครั้งนี้ จงบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะที่มาเป็นเกียรติในพิธีเปิดของเราในวันนี้นะคะลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตแนะนำทีมบริหารของคณะศึกษาศาสตร์และแขกผู้มีเกียรติที่มาต้อนรับทุกท่านมนตรีแย้มกสิกร อดีตคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและที่ปรึกษาโครงการ ลำดับต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เพ็ญนภากุลนภาดล รองคณบดีฝ่ายบริหารวิชาการคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาและประธานโครงการ ลำดับต่อไปดร.ประชาอีนังผู้ช่วยงานคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา นาวาตรีดร.พงเทพจิระโร ผู้ช่วยงานคณบดีฝ่ายวิจัยและประกันคุณภาพคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ต่อไปขออนุญาตแนะนำแขกผู้มีเกียรตินะคะเจ้าของพื้นที่ที่เรามาวันนี้นะคะท่านอาจารย์ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดของเราด้วยนะคะลำดับที่1นะคะดร.ทวีสินกุลนภาดลคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ลำดับที่2ว่าที่ร้อยตรีสุพจน์บุญยืน รองผู้อำนวยการสพป.ฉะเชิงเทรานะคะรับราชการรักษาราชการแทนผอ.สพป.ฉะเชิงเทราเขต2นะคะ สุดท้าย นายธงชัยนพฤทธิ์นะคะรองผู้อำนวยการสพป.ฉะเชิงเทราเขต2ค่ะ ดิฉันขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นะคะขอเชิญ ทีมบริหารนะคะทีมผู้จัดโครงการนะคะ การอบรมของเราเดินทางมาถึงช่วง ท้ายๆนะคะปลายๆใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ ท่านอาจารย์ทุกท่านทำงานหนักมากนะคะ ทำการทดสอบเก็บข้อมูลพื้นฐานโครงการนะคะเป็นการทำ pre-test แล้วค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ กิจกรรมแรกนะครับก็คือเรื่องของ เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับโครงการนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ ที่เขียนว่าเป็นแบบประเมินโครงการนะครับ ตอนนี้ท่านไหนยังไม่ได้ยกมือนะครับ ใบเดียวที่กำลังแจกอยู่เนี่ยนะครับใครยังไม่ได้มั้งครับใครยังไม่ได้ยกมือครับเดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะช่วย